สวัสดีครับพบกับผมกบวังน้อยนะฮะวันนี้พามาเที่ยวเมืองนนท์บ้านเราอีกแล้วครับนะตอนนี้เราอยู่กันที่บางใหญ่ครับนนทบุรีครับอยู่บางใหญ่ก็ต้องมาดูรถบดคันใหญ่ๆครับ XCMG XS สองหกห้า S พี ดี ฮะรถบดสั่นสะเทือนขนาด ยี่สิบหก ตันครับคันนี้ครับ นะนะตัวนี้เดิมๆจะใส่เปลือกหนามมาด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ถอดเปลือกหนามใช้เปลือกเรียบนะ นี่ครับ ดูลีลาการทำงานตอนนี้โอ้โหถ้ายืนอยู่ด้วยกันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้เลยนะนะ โอ้คันนี้แรงตบสุดยอดไม่ต้องห่วงนะนะน้ำหนักตัวเขา ยี่สิบหก ตันนะ แรงตบกี่กิโลนิวตันนะไม่ต้องเดาเลยนะ นะครับก็มาปฏิบัติภารกิจนะ บนเส้นทางสายมอเตอร์เวย์นะฮะ บางใหญ่เมืองกาญครับนะอันนี้อยู่ที่ต้นทางบางใหญ่เลยนะ นี่คือบรรยากาศนะของ ช่วงด่านเก็บเงินนะ อันนี้ก็มาบดอัดนะครับ พื้นที่ด่านเก็บเงินนะบริเวณต้นทางบางใหญ่นะฮะ กับพี่ใหญ่คันนี้เลยนะ XCMG XS สองหกห้า S พี ดี อ้าวมาดูลีลากันต่อเลยนะฮะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ อ่าอันนี้ตั้งหลักก่อน อ้าวไปแล้วโอ้โห นะแรงๆใหญ่ๆจมๆเลยนะนะดูนะ ซูมอินเข้าไปนะดูที่ดรัมนะโอ้โหความแรงความสั่นนี่ ตึ๊บตึ๊บเลยนะ นะครับ ถือว่าหล่อนะคันนี้นะ นะ รูปร่างหน้าตาจะผิดแปลกไปจากตัวสิบตันสิบสองตันทั่วไปนะคันนี้จะเห็นนะมีทั้งความหล่อความคมนะ สีสันลีลาที่ใช้นะฝากระโปรงนี่ก็จะมีนะตัดขอบนะข้างเหลืองตรงกลางเป็นสีเทาเข้มนะทำให้ดูดุดันนะสไตล์ทรงสปอร์ตเลย นะ นะครับถ้าจำกันได้นะ นะเมื่อสักสองอาทิตย์ก่อนนะถ่ายคลิป ที่นำส่งต้นทางวังน้อยนี่แหละนะปลายทางก็มาอยู่ที่นี่หนึ่งคันนะและอีกหนึ่งคันก็อยู่ที่เมืองกาญครับ ครบเลย นะต้นทางกับปลายทาง อ่ะก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆแล้วกัน นะครับอ่ะสวัสดีครับ